สบายดีสวัสดีทุกคนบอกบอ,อกน้องเนาะไปส่องจานน้องเซแนลวันนี้กินเปียกมาถุงล้วคนเลยซะคนเลยคเลปเป็นกระเปียกหมูหมูกรอใครเข้ามาเบิกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอกนงเลยเด้ออันนี้บอกนงเทเครื่องปรุงใช่แล้วเนาะคนเลย เตรียมบริชิมเธอได้บรสาทจะได้ปะได้ป่าหากระเปียกต่อนน่อยนึงแก็เลยเอาเส้นเล็กเส้นเฟื่อเนาะใส่น้ำยงปล่อินี่ตัวเลือกตัวบางอยู่แลรวก็กระไรเร่งเลยเงียงตัวอะไรน่ารกคนชิมดูได้เป็นอัตโนมัต ที่ไคับอดเจีบวันนี้ได้ักกลับมาแล้วอ่าหอมบ้อมสลัดถั่วเพชรกะปิมาลวสุดยอดสุดยอดตั้งแยงข้างเลยทุกคนตัวแคปงมาเล้เริ่มเลยเริ่มเลยว้าว เซ็ตมันกะเซดไปเลยคืดงเลโอืมอืมอ๋อเมาข้างขาก็ตื่นมัวดิ้นจัดหนักเลยหนึ่งวอมวอมวอมคอมันนี้ของแห่หมดเลยเขาดาว สองพันสองสามสองพันสัสี่ทพปริ้นใส่คอมเ็นต์บอกเด้อบาร์ดงศิริตูดไปกัาแบบเนืองยาเนาะกินกระชากไปทุกคนว่ากันมาแล้ะ

Thank we're down วันวันปีใหม่วันทลิท้ายเขาดาวเยดูทาาา่ามันแตกตลอดมาระบังเลยเด้อขับรถขับรักกันเนี่ยพยายามไปห่วงสวัสดีเอฟซีทางฟังไทยเลยเด้อ ตรงกางกลับบ้านบลินใส่ไปดึงหาก,กวด,ดวร์ไปเลย ああ。 เราเอิ่ว่ารกระเพียกต้งรกระเพียกไทยจะเป็นกระจับหยวนเนาะห้องอาจจะบุกขึ้นกันไปไ้ลยทุไทยส่วไหร่ที่มันก๋วยเตี๋ยวเนะทราบวน้องไปไทย เบกเภทผ็ก๋วย,เ,วยเ,เตี๋ยวทำไมเล่เาครับนแต่ือหานั่งยม,มยงยงกัเผเ็นะแต่ล่าสุดเห็นฝือเ,เปิเเเดเปิดยู่ไทยบะคนไทยออกไปบะล,ลองใครบ่ลองใครคนไทย่เือ่นาน็ตสินละ Mm hmm. Mm hmm. thép hơn màu khác vì xương có kỹ năng này Ui, ừ. ตนน็เลืองจะรจะเลือดมัวเวอนนดใจครับเลือดมัวคนคนอิ่มครับอื้อ

คือว่าอะไทุกคนทอกปีใหม่เยดินทาแต่แกค่อยๆเดิ่อกัมาระวังขอทุกคนจะ่าทำว่าไทยอ่าราวัก็คือเมากรบใหญครับหรอกสัดเด็กเ้ยกยม่ได้กะต้องไ่ค่อยไปคอยมาเนาะปีใหม่โดยอุบติเหตุใก้อายุคือนี้อยู่ลาฮามันอันหนึ่งหกสองสามปะหนึ่งหกสองสี ก้บรรยากาศป่ะเราละโทรหาเพื่อนเพื่อนใ่มนนโอ้โหเจะเปียกหมูกรอบละนีต้นเลือดนั้นก็มีอยู่ซึงตกับผักกาบรข้ากสลาบไนี้มาลงบุเบิดดอด ว่าต้มหลายตาใหญ่กระท้อนบ็เช่นผมเปนเนาะโยมวิธีว่าครับนัดจัดกันไหมโอเคเนาะมาฮอดนนิเกะขอแต่ทุกคนเนาะที่แวะเข้ามาครับต้มครับฟังกดไลค์กดติดตามกดแชร์บอลลูนเนาะเจอเจอแต่ตัวตุวแปลเบลูบลูมาบอลลูนผูกนี่ยเนาะเอาทุกคนโชคดีโชคดีปีใหม่เริ่มมันนี่หรือมัน้ายของปีสองต่สามแล้วขอทุกคนขอบอนลูงขออุ่นใจขอทุกคน จรงเีริญสุภาพถูแงแหงร่ำรวยเงินทองส่งวางทุกประกานาะแต่สำคัญแมนวานีคนถึเกเลขวาลอตเตอรี่ไหนเอาปีนใจนต้องพูดที่ว่าถึกเลขเด้อไทยบดถึกันอสู้เข้าไปเลขก,กาดไม่ในปีหน้าสำหรับวันนี้ขอกวาวาสอดี